เอาละวันนี้เราจะมาเล่นเกม Kaisen กัน ก็ใครยังไม่ได้ดู อี พี หนึ่งก็ไปดูกันด้วยนะ ก็คงจะมีแค่นี้แหละป่ะไปดูคลิปกันเลยดีกว่า อ๋อ อ๋อวาร์ปหายไปเลย โอ้ย โอ้โหยังใหญ่เลยเลยอะ มีแปด stat เอาเอาเก็บไว้ก่อนก็ได้ไม่รู้เหมือนกันทำอะไรดี อืม ยี่สิบ point ยัดเข้าอะไรดี <laughs> ยัดเข้าอะไรดี อ่า อาจจะอัพให้เลือดเยอะขึ้นไม่ stamina สักสิบไหมอ่า stamina สักสิบ เออดาบเพิ่มสัก สิบ อัพมัวมากเลยตอนเนี้ย เจ็ดสิบ อีกสามสิบ อ่ะลองไปสุ่มหน่อยก็ได้มามาลองดูลองดูเฮ้ยเดี๋ยวมีเงินหมื่นเจ็ดแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะไอ้ตรงนู้นมันจะมีอ่าสายคุยว่าสามสิบ มีแค่เดียวอ่ะน่าจะมีแค่เดียวโอเค มาลองลองส่องอย่างอื่นดูดิไหนลองส่องดูหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ต้องไอคิวด้วยใช่ไหมต้องต้องถือในมือ อันนี้เนี่ยเอาถือในมือ โอ้โห แค่ได้แลนะ <laughs> คือแบบไอ้อันก่อนไอ้เนี่ยสี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์กูบอกเลย นะ แลสี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้ตายจริงด้วย ไรก่อนอันเนี้ย <laughs> ไรก่อนอันนี้กูเกลือเองเหรอ ไอ้อุ้ย Furious Fury ร้อยสี่สิบเลยตัวไปอ่ะ อู้ cooldown โคตรนานเลยอุ้ย cooldown นานมาก อันนี้ปะ สิบ ชู สิบฟีดไฟชูนะ อุ้ยข้างหลังนี่เออเอ้ยยังไม่เคยเดินมาเลยนะข้างหลังเนี่ยมีอะไรบ้างวะ มี เห็ดอ่ะชูมเห็ดปะ อะไรไอ้ท่า ดีเอ้ย โอ้โห มาเป็นตัวอย่างนี้เลยเออ ดูหน้ามันเลยดิ อะไรอ่ะ มัน happy อะไรบ้างนะ มันเป็นบอสเหรอ อะไรนี่คือเหี้ย อ๋ออ๋อไอ้แม่ขาด skill กู ต่อยแม่งเลย ขัดคิวกูอะ เอาเอาเอา นี่
てめえのつけば
คิว
金では払えねえぜ。
คิว โอ้ยโอ้ยโอ้ยแข็งแกร่งจริงแข็งแกร่งจริง อ๋ออ๋อ นี่นี่แบบบล็อกอ๋ออันนี้ perfect block อ่ะ นี่อะไรอะ Ladder ตาเรียก increase your overall speed for period of time อ๋อ ห้าตัวเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่แล้วก็อุ้ยเร็วมากเร็วมาก เยส แต่มันต่อยช้ามากเลยนะ โคตรอึดเลยอ๋อโอ้โห ไปยังไงมึงตาย มันใช้ยังไงอ่ะ G R R อ๋อไม่ใช่อ่ะนั่น skill U E มันที่ใช้ละมันวิ่งไปเรื่อยๆมันก็ใช้เองเหรอโคตรเร็วเลยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลืมลืมลืม <laughs> quest ยังไม่เสร็จลืมลืม อุ้ยเอ้ยบล็อกกาแตกกูแตก <laughs> ทำไมไอ้เห็ดตัวเดียวนี่กูสู้ไม่ได้วะ <laughs> ก็ไม่คุ้มเลยมันได้เงินเยอะหรืออะไรมันไม่คุ้มเลยอ่ะมันเป็นแค่ตัวเดียวด้วยอ่ะ ไม่คุ้มอ่ะ <laughs> แต่ไม่น่าหรอก เออนี่ เอาทำ quest นี้ดีกว่าเออเนี่ย Armed Bandit เนี่ยดีกว่าเยอะเลยเนี่ย เร็วเยอะเลยด้วย โอ้เกือบ นี่ เออเอ้ยอะไรวะน่ะเอาผิด quest เลยเอ้าแล้วมันขึ้น Armed Bandit อะ รอรอกูดาว เอ้า เฮ้ย เหมือนหลุดเลยอะแต่ไม่ได้หลุดอะ อ๋อ เฮ้ยกูเป็นอะไรเนี่ยกูเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยหมุนเลยจริงๆ กูติดไปยันดาบต่อไปเลยเออ อุ้ยเร็วมากเร็วมาก อุ้ยกูนี่มันเท่จริงๆเลยว่ะพออย่างเงี้ยโอ้ยกูจะตาย อุ้ยไอ้โคตรน่ากลัวเลย
A few moments later.
โอ้ยเฮ้ยไม่นะ Legendary Legendary เอ้ย ยัดเคโคตรเท่ ไม่ใช่ Legendary แต่โคตรเท่ Forward Rush แบบพุ่งเข้าไปปะที่กูเห็นก่อนอะไรดีปะโอ้ยเยส แต่นู้นเท่กว่าวะ เฮ้ย อัพเลยนี่ เออ ใช่ปะเออ ครบละครบละ ห้าสิบ เยี่ยมห้าสิบแล้ว ทำไมกูไม่เปิดดูให้เร็วกว่านี้วะลุงนี่น่าจะเปิดให้เร็วกว่านี้กูก็ได้เห็นไอ้ตรงนู้นมันมีเวลสี่สิบห้าอยู่ <laughs> ชิโกโร่อะ อ๋อชิโกโร่อะก็ต้องชินโกโร่สิสงสัยก่อนเลยนี่คงจะอ่านผิดโง่เองแหละ โทโดโทโด กูเปิดอย่างนานนะ กูต้องวิ่งไปอ่ะ <laughs> โอเค ถอยเออโอ้โห โอ้กูดิถอยเลย แอปพลาสมา อาอาชฟานกันดีกว่าก็ได้วาร์ปได้ อาชฟานดีกว่า อาร์นสตอรี่ เจ็ดสปอร์ดีกว่า เจ็ดสปอร์ ไม่เป็นไรหาจุดวาร์ปได้อยู่ เอ้า อ๋อคนนี้กูว่าแล้ว อะไรวะทำไมไปชี้ไปทางนี้วะ มีชรายอยู่ไหมกูก็ได้วาร์ปมาได้เนี่ย เออ โอ้ อะไรคือ แบบอะไรนะคือเหมือนจะเป็นเอ่อประมาณแบบ เป็น ใช่ต้องซื้อ บังคับกูซื้อเลยเหรอ เอาเอาบังคับซื้อเหรอ เอาอะไรดีเนี่ยไม่รู้จะเอาอะไรดีเออเอานี่ไหม Idle Transfix อืม อ่ะไปจัดไป อ่ะเรียบร้อยซื้อมาละ มันมีแบบจุดรีสตัดปะอยากรู้มากเลย บรรยากาศด้านในเอ้ยพอมาตอนกลางคืนมันดูดี วะนี่ปะ บอสเลยเหรอ เอาจริงดิ อ๋อ เจ็ดสิบ อ๋อจัดไป
Cool, just cool, then into the mouth. Nice.